ณหมู่บ้านเล็กๆ
Dahulu kala,
แห่งหนึ่งใน
di suatu desa kecil dekat lembah yang asri,
หุบเขาที่งดงาม แสนไกล มีชายหนุ่มสองคน
tercipta dua bersahabat bernama Embro
ชื่อปาโปและบรูโน่ ชายหนุ่มทั้งสองเป็นเพื่อนรัก
Mereka adalah tipe pemuda yang berambisi
กัน และเขาทั้งคู่ก็ได้อาศัยอยู่ณที่ หมู่บ้านแห่งนี้
untuk menjadi orang terkaya di desanya.
พวกเขาอยู่ในวัยที่ยังหนุ่มแน่น
Mereka kerap membicarakan impian
และพวกเขาเฝ้าใฝ่ฝันถึง
dan ambisi mereka
ชีวิตที่ดีกว่าสำหรับตัวพวกเขา
akan kekayaan,
พวกเขามักจะพูดคุยกันถึงความฝันอยู่
kehidupan, dan gaya hidup yang ingin mereka miliki nantinya.
เสมอ
Mereka tidak takut untuk bekerja keras.
พวกเขาไม่ กลัวกับการทำงานหนัก และพวกเขาทั้งคู่ก็เฝ้ามองหา
Hanya saja mereka masih belum mendapatkan kesempatan
โอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย มองหา โอกาส
untuk dapat mewujudkan cita-cita mereka.
ที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันนั้น เป็นจริง
Tanpa putus asa,
พวกเขา มักจะพูดคุยกันถึงวิธี ที่จะสามารถนำพาพวกเขาให้กลายเป็นคนหนุ่มที่
mereka terus mencari dan mencoba gagasan-gagasan baru
ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน
untuk mendapatkan kesempatan tersebut. Hingga suatu hari,
และแล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึง
kesempatan itu pun datang.
มี ผู้นำในหมู่บ้านคนหนึ่ง
Desa mereka membutuhkan lebih banyak air.
ได้ตัดสินใจว่าจ้างคนทั้งสองให้ ทำงานชิ้นหนึ่ง
Oleh karena itu, kepala desa mempekerjakan Embro dan Pipo
และงานชิ้นที่ว่าก็คือ การขนส่งน้ำ โดยการนำน้ำ
untuk mengambil air dari mata air di gunung
จากแหล่งน้ำบนภูเขาเพื่อนำมาใช้สอยประโยชน์ที่หมู่บ้านทางด้านล่าง
untuk dibawa ke tempat penampungan di desa. Mereka akan dibayar
และสำหรับค่าจ้างที่พวกเขาจะได้รับ
sesuai dengan banyaknya air yang dapat mereka bawa.
ก็ขึ้นอยู่ กับปริมาณน้ำที่พวกเขา สามารถนำลงมาสู่ที่หมู่บ้านได้ ปาโปและบรูโน่
Maka mereka berdua pun
ตกลงรับงานที่ว่ามาทำ อย่างกระตือรือร้น
menyambut dengan baik kesempatan ini. Embro dan Pipo
ในทุกๆวันตั้งแต่เช้าจรดเย็น
segera melaksanakan pekerjaan tersebut
พวกเขาจะใช้ถังน้ำเพื่อหาบน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาไว้
dengan bersemangat.
ที่หมู่บ้าน
Setiap hari, sejak pagi hingga sore,
ทั้งสองทำงานหนัก โดยการหาบน้ำ
mereka bergegas menuju mata air
ไปกลับ เที่ยวแล้วเที่ยวเล่าอยู่อย่างนั้น
dengan membawa ember masing-masing. Mereka bekerja keras
พวกเขาทำงาน อย่างหนักเพื่อที่ จะนำน้ำจากแหล่งน้ำมา
untuk membawa air sebanyak mungkin ke tempat penampungan air di desa.
สู่หมู่บ้าน และในทุกๆเย็น
Menjelang sore hari, mereka pun pulang dengan membawa upah
พวกเขาทั้ง คู่ก็จะกลับบ้านพร้อมกับการได้รับค่า
dari hasil jerih payah mereka hari itu.
จ้างในวัน นั้นๆ บรู โน่พอใจเป็นอย่าง
Embro merasa puas sekali dengan pekerjaannya
ยิ่งกับงานที่เขาทำและจำนวนรายได้ที่เขาได้รับอยู่
dan besarnya upah yang ia dapatkan. Dia yakin
เขาแน่ใจ มากว่า
bahwa dengan pekerjaan
โดยวิธีนี้นี่แหละที่จะทำให้ ความฝันของเขากลายเป็นจริงได้อย่างแน่นอน
ia bisa segera cita-citanya.
บรูโน่คิดว่าเขาสามารถที่จะได้รับค่าจ้างเพิ่ม
Bahkan untuk menambah penghasilannya,
ขึ้น
Embro membuat ember lebih besar
หากเขาได้ใช้ ถังหาบน้ำที่มีขนาดใหญ่ ขึ้นเพื่อที่จะ
agar dapat lebih banyak membawa air.
ขนน้ำให้ได้ปริมาณที่มากขึ้นในแต่ละครั้ง
Embro yakin
เขายังเชื่ออีกว่าโดยจำนวนราย
dengan hasil yang sebesar itu,
ได้ที่มากขึ้นนี้เอง
tak lama lagi ia
อีกไม่นานเขาก็จะสามารถที่จะซื้อวัวและซื้อบ้านที่เขาเคยใฝ่ฝันถึงได้
kira dan memiliki baru yang ia idamkan.
แต่ ในขณะเดียวกัน
Lain halnya dengan Pipo.
ปาโปนกลับ ไม่ได้พอใจไปด้วยกับสิ่งนี้
Ia merasa tidak nyaman dengan cara yang mereka lakukan itu.
ในทุก วันหลังเลิกงานเขารู้สึกหมดเรี่ยวแรง
Ia mencari cara yang
เขากำลังมอง หาหนทางที่ง่ายกว่าที่จะมาช่วยเขาในการทำเงินให้
untuk mendapatkan lebih banyak uang.
มากขึ้น
Suatu hari,
และวันหนึ่งปาโปนก็คิดขึ้น
Pipo mendapat sebuah gagasan.
มาได้
Ia berniat membangun sebuah saluran pipa
ปาโปน จินตนาการถึงท่อส่งน้ำเครื่องมือ ที่ใช้นำน้ำจากแหล่งน้ำ
yang dapat mengalirkan air dari mata air
บนภูเขาเพื่อนำลงมาสู่ณที่หมู่บ้านและด้วย
langsung ke tempat penampungan air di desa.
ท่อส่งน้ำนี้เองปาโปนสามารถที่จะ นำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาสู่หมู่บ้านได้ในปริมาณที่มากขึ้น
Dengan saluran pipa tersebut, ia akan mendapat lebih banyak air tanpa perlu lagi membawa ember
โดยที่เขาไม่ต้อง แบกถังน้ำไปกลับอย่างที่ ผ่านมา
mata air. Ia sangat antusias
เขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผน
dengan gagasannya ini.
ปาโปนได้ แบ่งปันความคิดนี้ให้กับบรูโน่เพื่อนของเขาและ
Pipo pun mulai menceritakan gagasannya ini
ได้ขอให้บรูโน่
kepada Embro dan mengajaknya bekerja sama.
ทำงานร่วมกับเขาใน การที่จะสร้างท่อส่งน้ำ แต่บรูโน่กลับ คิดว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่บ้าๆ
Tetapi Embro tidak sependapat. Dia bahkan menertawakan gagasan Pipo tersebut
ทั้งหมดที่บรูโน่คิดถึงก็ คือสิ่งที่เงินของเขา สามารถหาซื้อได้ในวันนี้และวิธีที่จะหาเงินได้อย่างรวดเร็ว
karena merasa dirinya mampu mendapatkan banyak uang. Embro pun
ด้วยเหตุนี้ เอง
lebih sering lagi mengangkat air
บรูโน่จึงใช้ ขนาดของถังที่ใหญ่ขึ้น
dengan ember dan
ในการที่จะหามน้ำไป กลับ
menggunakan ember yang lebih besar
เที่ยวแล้วเที่ยวเล่า เที่ยวแล้วเที่ยวเล่า
agar dapat membawa lebih banyak air ke desanya. Dengan
บรูโน่แน่ใจว่าด้วยวิธีเช่นนี้เขาสามารถที่จะทำเงินได้มากขึ้น
Pipo akhirnya memutuskan
ส่วนปาโปนได้ตัดสินใจที่จะสร้างท่อส่งน้ำด้วยตัวของเขา
untuk mewujudkan sendiri gagasannya itu.
เอง เขาเข้าใจดีว่ามันไม่ได้ง่ายเลย
Dia mengerti bahwa tidaklah mudah
และมันจะต้องใช้ระยะเวลาที่
untuk membangun dan menyelesaikan saluran pipa tersebut.
ยาวนานในการสร้างท่อส่งน้ำให้ เสร็จสมบูรณ์ ปาโปนรู้ว่ามันอาจจะต้อง
Dibutuhkan beberapa tahun
ใช้เวลาเป็นหลายปี กว่าที่ท่อส่ง
untuk bisa menyelesaikan dan menikmati hasilnya.
น้ำจะเสร็จแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขา ในทุกๆวัน
Namun tekadnya telah bulat.
เขายังคงไป ทำงาน
Dia pun tetap bekerja mengangkat air
วันแล้ววันเล่า และเขาก็ยังหามน้ำเหมือนดัง เช่นเมื่อก่อน
setiap hari seperti biasa. Tetapi di hari
ในทุกขณะที่เขาสามารถที่จะมีเวลาว่างได้
waktu luang,
เขาก็จะทำการ ขุดหินขุดดิน
bekerja keras menggali tanah
เพื่อที่จะสร้างท่อส่งน้ำของเขา
untuk membangun saluran pipanya.
ในช่วงเดือนแรกแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย
Pada bulan-bulan pertama,
จากผลงานที่เขาทำ
hasilnya hampir tidak kelihatan.
บรูโน่และชาวบ้านทั้งหลายต่างพากันเยาะเย้ยปาโปนและพากันเรียกปาโปนว่าปาโปนมนุษย์ท่อ
Banyak mentertawakan dan mencemooh Pipo. Mereka menjulukinya Pipo si manusia saluran pipa.
ใน ระหว่างนี้นี่เอง
Sementara itu, penghasilan Embro telah meningkat dua kali lipat.
ที่รายได้ของบ รูโน่ได้เพิ่มขึ้น เป็น 2 เท่า บรู โน่ได้ซื้อ
Ia sudah berhasil membeli
บ้าน และซื้อวัวเป็นที่เรียบร้อยตามที่
dan memiliki rumah baru
เขาได้หวังไว้
yang lebih besar.
วิถีชีวิตของ
Gaya hidupnya pun sudah mulai berubah.
บรูโน่เปลี่ยน ไป ในตอนนี้บรูโน่ได้ใช้เวลาหลังเลิกงานในร้านขายเหล้าและได้ใช้เงินจากการทำงานหาบน้ำที่เขาได้ สิ่งที่บรูโน่ไม่ตระหนักก็คือร่างกายของเขาเริ่มที่จะงุ้มงอ นั่นเกิดจากสาเหตุที่เขาหาบถังน้ำอย่างหนักทุกวันทุกวัน หน้าตาของเขาดูเหี่ยวย่นและร่างกายของเขาอ่อนล้าลง อีกไม่ช้าบรูโน่จะเริ่มหาบน้ำได้ในปริมาณที่น้อยลงและน้อยลง เนื่องมาจากร่างกายที่อ่อนล้าและสิ้นแรง เดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนทำงานสร้างท่อส่งน้ำอย่างหนัก ไม่นานปีแรกก็ผ่านพ้นไปก้าวเข้าสู่ปีที่สอง ท้ายที่สุดปาโปนก็ได้สร้างท่อส่งน้ำได้สำเร็จเสร็จสิ้น เขาไม่ต้องหาบน้ำเพื่อขนน้ำจากแหล่งน้ำมาสู่ที่หมู่บ้านอีกต่อไป ในตอนนี้ปาโปนได้เงินมากขึ้นกว่าครั้งไหนๆและด้วยปริมาณน้ำที่ไหลผ่านท่อส่งน้ำมาสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง เขามีรายได้ที่มากขึ้น
Ataupun saat pergi berlibur.
ปาโปนมีความสุขและภาคภูมิใจกับความคิด การยืนหยัดและการทำงานหนักของเขาเป็นอย่างยิ่ง ในตอนนี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย และรายได้ของเขายังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตราบเท่าที่น้ำยังคงไหลผ่านท่อส่งน้ำของเขา เรื่องราวของบรูโน่และปาโปนสามารถที่จะเทียบเคียงได้กับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของพวกเรา
Kehidupan kita.
งานหาบน้ำที่พวกเขาทำก็เป็นเช่นเดียวกับงานประจำที่คนส่วนใหญ่ทำเพื่อให้ได้เงินมา
Mendapatkan penghasilan.
บรูโน่ได้รับเงินจากการใช้แรงหาบน้ำ
Menggunakan ember.
บรูโน่หาบน้ำไปกลับ เพื่อที่จะนำน้ำจากแหล่งน้ำไปสู่หมู่บ้าน เพื่อที่จะแลกกับเงิน
Dengan uang.
และเพื่อเพิ่มรายได้ บรูโน่จะต้องเพิ่มการหาบน้ำไปกลับให้มากเที่ยวยิ่งขึ้น หรือไม่ก็ต้องใช้ขนาดของถังให้ใบใหญ่ขึ้น
Memperbesar ukuran embernya.
มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจริง เพื่อการเพิ่มรายได้ของเรา เราต้องทำงานหนักขึ้น เช่น การทำงานล่วงเวลา หรือการหางานที่สองมาทำ
Lembur atau mungkin mendapatkan pekerjaan.
Tambahan. Kita juga dapat membesar ember
เราใช้ วิธีเพิ่มขนาดของ ถังของเราโดยการรับตำแหน่งที่สูงขึ้น
yaitu dengan menerima posisi pekerjaan yang lebih tinggi.
ซึ่งบ่อย ครั้ง ที่เราจะต้องใช้เวลามากขึ้นในงานที่ทำ เรา ส่วนใหญ่
Sebagian besar dari kita menukarkan waktu kita
ใช้เวลาเพื่อแลก เงินเช่นเดียวกับที่บรูโน่ทำ
untuk mendapatkan uang. Seperti juga
เราต่างก็รู้ดีว่า
kita pun memiliki waktu yang terbatas
ทุกคน ต่างก็มีเวลา 24 ชั่วโมงในแต่ละวันเท่าเทียม
untuk dibarterkan menjadi uang.
กัน และมันเป็นไปไม่ได้เลยครับใน การที่เราจะนำเวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงต่อวันเพื่อที่จะนำเวลาเหล่านั้นมาทำงานแลกเงินเพียงอย่างเดียว
Setiap orang hanya memiliki 24 jam per hari. Seluruh waktu kita untuk bekerja.
ช่วงที่ยากลำบาก
Dan yang lebih sulit lagi,
ที่สุดจะผ่านเข้ามาเมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินได้อีกต่อ
yaitu jika kita
ไป
barter waktu kita
อาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นหรือสุขภาพหรือเหตุผลอื่นๆ
usia, ataupun alasan lainnya,
และเมื่อเป็นเช่นนั้น
sehingga
รายได้ของเราก็จะหยุดลง
sama sekali. Tetapi coba perhatikan apa yang dilakukan Pipo.
ทีนี้เราลองมา ทบทวนในสิ่งที่ปาโปนทำ ด้วยความชาญฉลาดปาโปนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีเพื่อมาแลกกับเงินจำนวนจำกัด
Secara
ปาโปนได้ใช้เวลาบางส่วนของเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำ
hanya
ปา โปนรู้ว่า
Tetapi dia menggunakan semua
ด้วยท่อส่งน้ำนี่แหละ
yang dimilikinya
ที่ทำให้รายได้ของเขาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตราบที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อเข้ามา
karena dia tahu bahwa pipa ini
รายได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ
akan mendatangkan penghasilan
ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเวลาที่เขาทำงานในแต่ละวัน
harus membarterkan seluruh waktunya. Dia tahu bahwa suatu hari nanti,
ปาโปนรู้ว่า สักวันหนึ่ง ปัจจัยจากเรื่องของอายุหรือสุขภาพจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่
mungkin karena alasan usia atau kesehatan, dia akan tidak dapat lagi membarterkan waktunya dengan uang.
เขามีเพื่อที่จะแลกกับเงินได้อีกต่อ ไป
Sedangkan bila ia mampu
ปาโปนรู้ ว่าถ้าเขาสามารถทำให้แนวความคิดเรื่องท่อส่งน้ำนี้บังเกิดผลขึ้นมา
saluran pipanya itu,
ได้
ia hanya perlu bekerja keras sekali saja
เขาก็ เพียงแค่ต้องลงมือ ทำงานหนักเพียงครั้งเดียว
untuk membangun saluran pipa.
หลังจากที่เขา
Setelah saluran pipa selesai,
สร้างท่อส่งน้ำเสร็จ ปาโปนก็
maka penghasilan akan terus mengalir bagi Pipo.
สามารถที่จะเฝ้าดูการไหลของน้ำ และทำให้มันไหลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่ารายได้ของ เขายังเข้ามาเรื่อยๆ
Pipo telah menunjukkan kepada kita
ปาโปนได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่าการมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาเวลาไปแลกเงินเสมอไป
bahwa untuk mendapatkan penghasilan,
มันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆด้วย แล้ว คุณล่ะครับ
Bagaimana dengan Anda? Apakah
คุณยังคงคิดเช่นเดียวกับบรูโน่ที่ต้องใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินอยู่หรือไม่
mendapatkan penghasilan? Atau Anda ingin mengikuti jejak Pipo
หรือคุณ ต้องการเป็นเหมือนกับปาโปน ผู้ที่ สร้างและคงไว้
untuk mulai
ซึ่งท่อส่งน้ำ
untuk mendapatkan
ที่จะนำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย